สวัสดีครับ วันนี้ TEE Studio นะครับ จะมาเล่นของเล่นตัวนี้นะครับ Wecker Signa นะครับ ชื่อภาษาญี่ปุ่นคือ Jikū Keisatsu Wecker Signa นะครับ เพื่อนๆคงจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับชื่อนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอแนะนำ background ก่อนนะว่าของเล่นชิ้นนี้มันมาจากอะไรนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรโทคุซัตสึนะครับ ในเครือของซึบุระยะนะครับ เป็นที่เป็นเจ้าของอุลตร้าแมนน่ะเขาก็ทำเหมือนกับคล้ายๆกับ จะเป็น เซนไตของฝั่งซึบุระยะนะฮะ ก็ ไม่ใช่เซนไตสิ มันก็น่าจะกึ่งๆ Metal Hero ด้วย เพราะว่าตัวเนี้ยมัน ชื่อว่า ตำรวจผ่ามิตินะครับ Jikū Keisatsu นั่นเองนะฮะ ตัวนี้เหมือนกับเป็นสปิลบันหรือว่า จัสเปียนอะไรทำนองเนี้ยครับเนาะ อันนี้ก็เป็นผลงานในปี 2007 นะฮะ ตัวนี้ชื่อ Ex-Varn นะฮะ ซึ่ง Ex-Varn เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเอกของเรื่องนะ ตัวเอกของเรื่องเป็นผู้หญิง 4 คนนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวขอดูรูปให้ดูรูปเนี่ยครับน่าจะคุ้นเคยดีนะครับ คุณวาตารุฮิโรชินะครับ ซึ่งเป็นนักแสดงโทคุซัตสึชื่อดังนะครับ ที่แสดงเป็นสปิลบันนะครับ แล้วก็เขาก็แปลงร่างเป็นนะฮะ Ex-Varn นะฮะ ซึ่งเป็นตำรวจ ในตำนานดีกว่าครับ แล้วเป็นแบบ ฝีมือโชกโชนในการจับผู้ร้ายข้ามมิติมาหลากหลายเนาะ แล้วก็เขาก็ มาเป็นเหมือนพี่เลี้ยงนะ หรือเป็น master ที่ดูแล ผู้หญิงที่แปลงร่างกันอีก 3 คน ไม่ใช่ผู้หญิง 4 คนนี่แปลงร่างได้ 3 คน อีกคนหนึ่งเหมือนเป็น support แล้วก็จะมีตัวแบบว่า ตัวละครลับเพิ่มมาอีกเป็น 4 ตัวเนี่ยแปลงร่างได้ ซึ่งเรื่องเนี้ยมันไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันเท่าไหร่นะ ผมก็งงว่าทำไมนะ ผมไม่รู้จักเหมือนกันนะ อันนี้พอดีไปเดินร้านมือสองมานะครับ แล้วก็เห็นแบบแวบๆอะไรก็เลยหยิบมาดูก็น่าสนใจดีนะครับ แล้วก็ตามไปดูใน YouTube อีกทีหนึ่งว่าเรื่องเป็นไง ก็ถือว่าสนุกเลยครับ เพราะว่าเรื่องมันก็ ปี 2007 เนาะ แล้วก็นักแสดงก็น่ารัก แล้วก็แสดงสูตร actor ก็แสดงได้ดีมาก แบบฉากบู๊ก็บู๊แบบ ระห่ำเลยนะครับ สนุกมาก ก็จุดขายเขาอยู่ตรงนั้นแหละนะฮะ น่ารักแล้วก็สนุกนะฮะ แต่ของเล่นชิ้นนี้มันน่าจะหลุดมานะ น่าจะไม่ค่อยมีแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ มันก็จะมีเนี่ย มันน่าจะ ทำร่วมกับไมโครแมนนะฮะ ซึ่งมีชื่อติดอยู่ตรงนี้ผมก็ว่าไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกับไมโครแมนเนาะมันน่าจะใช้ตัวเนี้ยต้นแบบนะฮะตัวนี้เป็นหุ่นที่ได้รับการพัฒนามาจากไมโครแมนแน่นอนแล้วก็ ขยับได้ 30 จุดนะฮะแล้วก็มีมือแถมมาให้ด้วยนะครับนี่ครับ Ex-Varn ของเราคือตัวนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ Grand Mirror เป็นอุปกรณ์ประจำตัวของเขานะครับก็จะมี 3 โหมดด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรา มาเปิดข้างในดูกันเลยนะครับนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่า แถมสมนาคุณเป็น DVD นะครับตอนที่4นะฮะ ทำไมไม่ดังผมก็ไม่เข้าใจนะฮะ โอเคอันนี้ก็เป็นอันใหม่เลยนะครับเดี๋ยวผม โอเคครับนี่มี blister นะครับออกมาก่อนนะฮะ ดูข้างในข้างหลังนี่มันก็จะมีเขาเรียก stand แล้วก็มือให้เปลี่ยนหลายท่าทางเนาะแล้วก็มีการ์ดด้วยนะครับเมื่อกี้นี่ฮะ การ์ด Ex-Varn นะฮะแล้วก็การ์ดของคุณ วาตาริฮิโรชินะครับแต่ว่าชื่อในเรื่องคือคาโตโยสุเกะหรือเปล่า แล้วก็ ใน character ในเรื่องก็จะเป็น master ที่ดูแลร้านกาแฟนะครับเนี่ยก็เลยแต่งตัวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอาจจะแกะคู่มือดูนะครับเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลในเน็ตเลยไม่ค่อยมีเลยนะครับ โอเคเรามาดูข้างในเนื้อหาของกล่องกันเลยนะครับ โอเคครับสินค้าในกล่องก็จะมี2ตัวนี้ครับก็คือตัว Ex-Varn ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ของเขานะครับ Grand Mirror นะครับ สีส่วนใหญ่นะครับเป็นโครเมียมเนาะ ตัวนี้ทำด้วยพลาสติกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะฮะ มาดูตัว Ex-Varn ก่อนนะฮะ นี่ฮะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หน้ามันดำๆหนึ่งนะก็คือ นี่ฮะ ไม่มี <laughs> ปากไม่มีตาไม่มีจมูกนะฮะ สีสวยนะครับ แล้วก็ขยับได้เยอะนะฮะ คือเบสมันก็คือไมโครแมนนั่นเองนะฮะ แต่ว่าที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือมัน อาจจะ หลุดง่ายนิดนึงนะฮะอย่างเงี้ยมันหมุนไปนิดนึงเงี้ยมันหลุดอาจจะง่ายๆนะครับ แล้วก็มันเบานิดนึงเพราะมันเป็นพลาสติกทั้งหมดนะถ้าเป็นเหล็กก็จะโอเคมากกว่านี้นะครับ ส่วนจุดขยับโอเคเลยนะครับ จุด30กว่าจุดก็คงไม่ต้องอธิบายละผมเยอะมากแต่เล็กนิดนึงนะฮะ น่าจะ10 เซนเองนะฮะ อันนี้คือ Ex-Varn ของเรานะครับเนาะ ต่อไปนะครับตัวอุปกรณ์ของเขานะฮะก็คือตัวนี้นะฮะ ก่อนอื่นนะครับมันจะเป็นรูปร่างแบบ อะไรเนี่ย คล้ายๆยานลาดตระเวนหรือเปล่านะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ นี่ก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูฟอร์มแรกก่อนนะ คือ warning form นะครับ มันก็ต้อง ใช้ไอ้ตัวเนี้ยถอดออกมานิดนึงนะฮะ เพื่อเอาไปติดกับตัว หุ่นนะฮะ เสร็จแล้วครับ เราเอา ปลายปืนออกมานะฮะ มันค่อนข้างจะเสียดสีกันเยอะมากครับไอตัวโครเมียมเนี่ยผมว่าสักวันมันต้องลอกแน่ๆถ้าเราแบบทำบ่อยๆนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาตัวปืนมา เป็นกระบอกมันก่อนครับ มันต่อกันได้ นี่ แล้วก็เอาไอตัวนี้นะฮะ ไปติดให้กับ Ex-Varn ของเรา โอเคครับ ก็มันจะหลวมๆนิดนึงนะครับ ผมก็เลยต้องใช้เทปติดนิดนึงนะฮะ มันหลวมมากนะฮะ โอเคครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นเกราะขาแล้วก็เกราะไหล่นะฮะ แล้วก็ให้ถือกระบองตรงนี้นะครับ เนี่ยมือเป็นยางนะฮะ โอเค ถือแล้ว กลัวมันหักเหลือเกินเพราะว่ามันเป็นพลาสติกเนาะ โอเค แล้วเราก็เอาไปนั่งบนยานตรงนี้นะครับ โดยจะมีตัวรูกับตัวเดือยนี้นะฮะ แล้วก็ถอดตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่เห็นนะฮะ ถอดตัวนี้เป็นแผ่น สองข้างนะฮะ ตัวนี้ไปติดด้านหลังนะครับ เหมือนปีกนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็บิดปืนมาตรงๆอย่างนี้นะฮะ จริงๆมันก็ไม่มีผลหรอก นะจะตรงหรือว่าจะ ขวางมันก็เหมือนกันนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ อันนี้คือโหมด warning form นะครับ ก็ แกะเอาอุปกรณ์มาใส่เป็นชุด เสริมกำลังเฉยๆนะครับ แล้วก็ เอาให้มันไปยืนบนยานอย่างนี้นะฮะ เหมือนไซอิ๋วขี่เมฆ ทองสักอย่างนะฮะเนี่ย โอเค ก็เท่อยู่นะครับ แต่ว่ามันหลุดง่ายไปหน่อยนะฮะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันไม่มีแบบ ฐานตั้งให้มันตรงๆเนาะมันเลยแบบเอียงไปข้างหน้านิดนึงอย่างนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น warning form นะครับ เดี๋ยวต่อไปเลยนะครับ โอเคครับ ฟอร์มนี้ถือว่าสวยนะครับ เอา อุปกรณ์จาก Grand Miller ไปติดเป็นเกราะ แบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องถอดอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวไปคืน ตัวแกรนมิลเลอร์ก่อน โอเคครับ เราก็ใส่ตัวเกาะคืนไปให้ตัวเจ้าแกรนมิลเลอร์แล้วนะครับ แล้วก็ กระบองนะฮะก็เอาใส่เป็นปืน กลับไปนะฮะ แค่นี้มันก็กลายเป็นโหมด Cannon Formation แล้วนะครับ เป็นโหมดปืนนะฮะ ก็มันจะมี มือถืออ๋อหลุดแล้วนะ มันหลุดง่ายมากนะฮะแล้วก็สีถลอกไปแล้วนะครับตรงนี้ แล้วก็มันจะมีที่ถือตรงนี้นะครับเราก็ต้องจัดท่าให้มันมาถือ นี้ นะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับได้แล้วครับกว่าจะใส่ได้โหมันดัดยากมากเลยครับ ก็คือมันจะมีตรงนี้นะครับเป็นที่เหยียบแต่มันก็ไม่ได้มีล็อกอะไรนะก็คือเอาไปวางบนนั้นเฉยๆแล้วก็ เอามือเข้าไปจับตรงกริปถือตรงนี้นะฮะมันก็จะเป็นเหมือนกับขับยานสักอย่างแต่มันไม่ได้ขับหรอกน่าจะ ยิงปืนนะฮะ อันนี้ก็คือ Cannon Formation นะครับ ต่อไปสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวออกก่อนเห็นไหมหลุดอีกแล้ว โหมดสุดท้ายนะครับ Flying Formation นะครับ มันก็จะ ง่ายๆครับก็คือกาง ตัวนี้ออกมานะฮะให้มันเป็นเหมือนปีกอย่างนี้เหมือนยานแบทแมนเลยนะฮะ เอาตัว figure ขึ้นมาขี่ได้เลยนะฮะมันก็ ตรงนี้นะฮะ มันเท่ๆก่อนนี่ อย่างนี้ ประมาณนี้นะฮะก็เป็นโหมด Flying Formation นะครับ นี่ครับ3โหมดได้มาเล่นให้กันดูแล้วนะครับ ก็ มันทุลักทุเลนิดนึงนะฮะถือว่าเล่นลำบากนะฮะถ้าจะตั้งโชว์โอเคอยู่ ถ้าเอามาเล่นแบบนี้ มันดัดยากแล้วก็มันหลุดง่ายนะครับข้อเสียนะอันนี้พูดจากตามตรงนะครับ แล้วก็มันมีอันนึงนะครับจริงๆแล้วอ่ะ ตัว figure มันเปลี่ยนหัวได้ด้วยนะครับ เขาบอกว่า มันเปลี่ยนเป็น หัวแถมมานะฮะไอตัวนี้ครับ นี่ มันเหมือนกับเป็น หน้าดำๆถอดแมสออกเหมือนหน้า เห็นไหม มีตาสีส้มๆอยู่นะฮะตอนแรกนึกว่าข้างล่างเนี่ยเป็นตาจริงๆไม่ใช่ครับมันเป็นแก้มสีแดงแล้วก็ตาข้างบนสี ส้มเนี่ยฮะ ก็เปลี่ยนเข้าไปนะครับ ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเลยนะครับ เพื่อนๆชอบ หน้ากากอันไหนมากกว่านะส่วนตัวแล้วชอบสีดำมากกว่านะครับเนาะ เป็นออกนะ ชอบตัวนี้มากกว่านะฮะ ดูมันจะเข้ากับบรรยากาศสูทมากกว่านะฮะ โอ้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งฮะ ไอตัวนี้ตอนที่เปลี่ยนร่างนะฮะ มันดูเหมือนหุ่นยนต์ไหมเห็นไหม เหมือนกับ หัวหุ่นยนต์อะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวอื่นมาประกอบตรงแขนตรงเนี้ยเห็นไหม มันถอดออกได้ไงอันนี้น่าเป็นส่วนของลำตัวนะฮะ แล้วก็จะมีแบบมาใส่แขนหรือเปล่าอย่างเงี้ย นะในอนาคต เขาทำไว้หรือเปล่าแต่ว่ามันไม่มีของเล่นตัวอื่นออกมาแล้วนะฮะ มันคงทำค้างไว้นะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะจริงๆน่าจะเป็นหุ่นตัวใหญ่ได้นะฮะถ้ามีซื้อมาหลายๆตัวเอามาต่อกันอย่างเงี้ย นะครับเนาะ โอเค เมื่อกี้นะครับ พอดีเจอแกะออกมาแล้วครับเป็นแคตตาล็อกนะฮะเห็นไหมเมื่อกี้ที่บอกว่า มี3ตัวนะฮะที่เป็นผู้หญิง Wecker Signa นะฮะแล้วก็มีตัวผู้ช่วยอีกตัวหนึ่งนะเป็นตัวสีฟ้าตัวนี้นะฮะ จริงๆมันก็มีของเล่นของมันนะเห็นไหม เนี่ยมีซีรีส์ผู้หญิง มีตัวสีส้มสีชมพูสีแดงแล้วก็สีดำนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น Orion Saber นะครับตัวสีฟ้านี่ Orion Saber น่าจะเป็น ตำรวจพวกเดียวกับไอ้ Ex-Varn นะฮะ เห็นไหมคือสินค้าตัวนี้นะ นี่นะคือผู้ช่วยนะ แล้วก็มีของเล่นอื่นด้วยนี่ คินนิกุแมนนะฮะ เอวานเกเลียนลูแปง วิงแมน บอททอมซีรีส์นะฮะ เนี่ยของเล่นสมัยนั้นเลยนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้อ้างอิงแล้วกันเนาะ ก็ เล่นให้ดูเรียบร้อยนะครับของเล่นเก่าจากปี 2007 นะครับ ตำรวจผ่ามิติ Wecker Signa นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีของเล่นแปลกๆแบบเนี้ยก็จะเอามาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ วันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่ วันนี้ขอบคุณมากครับ